No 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 โอ้ย นี่ผมกากเองหรือเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ที่ดีเนี่ยเฮ้ยไม่ได้การและวันนี้เรามาดูกันว่า 5 อุปกรณ์สุดเจ๋งสำหรับเล่นเกมมือถือมีอะไรบ้างจะทำให้ผมเทพได้หรือเปล่ามาดูกันเลยครับ 555INFINITY กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมมือถือครับทุกวันนี้ทุกคนเล่นหมดครับเกมมือถือก็ทุกวันนี้เกมมือถือมันมีเยอะแยะมากมายนะครับจะเป็นพวกเกม Free Fire พวก PUBG พวก Call of Duty อะไรพวกที่มันต้องแบบมันเล่นยากๆอ่ะพูดง่ายๆถ้าเป็นเกมแบบธรรมดาทั่วไปที่แต่ก่อนแล้วก็จิ้มๆอย่างเงี้ยแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหน่อยใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีพวกเกมแอคชั่นเยอะเกมที่แบบว่าต้องเดินต้องวิ่งยิงต้องกระโดดอะไรพวกนี้ครับซึ่งเกมพวกนั้นน่ะเล่นแบบธรรมดามันก็จะยากนิดนึงเพราะการควบคุมการบังคับอะไรตรงนี้มันค่อนข้างยากครับเขาเลยมีการคิด gadget สุดเจ๋งมาเพียบเลยครับสำหรับการเล่นเกมตรงนี้ครับอันดับแรกผมสั่งมาก่อนเลยแล้วกันนะครับมา ว้าวแต่เร็วอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหนี่มันโลกยุค 10G ชัดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับของทั้ง5 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้น <laughs> คือมันเป็น 5 อย่างแต่ว่า 7 ชิ้นนะครับเพราะว่าของบางอย่างมันมีความแตกต่างกัน 2 อันนะครับผมมาเลือกมาทั้ง 2 เลยครับเลยมีทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับแต่ทั้งหมดก็แค่ 5 อย่างเหมือนเดิมนะครับเพราะบอกแล้วชื่อช่องผม 55 Infinity ดูแลเพื่อนๆจาก55ก็เลยมีของ 5 อย่างนะครับ โดนตัวไหนมาอีกแล้วผมอ่ะอย่ารอช้าเลยครับเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นอะไรใช้งานยังไงเฟี้ยวแค่ไหนใช้งานได้ยังไงมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับไป จะหมดทำไมเนี่ย เริ่มต้นชิ้นแรกแบบซอฟต์ๆก่อนละกันนะครับนี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยที่สวมนิ้วครับเฮ้ยเป็นแบบผ้า โอ้โหดูครับ นี่ครับไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ผ้าสำหรับสวมนิ้วเท่านั้นครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะปึ๊บอันนี้คือแล้วแต่นะครับว่าเราเล่นเกมนิ้วไหนครับนี่อ่ะสมมติว่าผมใส่นิ้วโป้งแล้วกันเพื่อบางทีเราจับโทรศัพท์ใช่ไหมนี่จับโทรศัพท์เล่นอย่างนี้ครับการมีนิ้วตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อช่วยให้มันไม่ร้อนเวลาเล่นเกมครับบางทีเวลาเราเล่นเกมอ่ะแล้วมันร้อนแล้วมันฝืดใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็แบบมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมเล่นนานๆมันก็จะมีปัญหาได้ครับแต่เจ้าสิ่งนี้ครับมันจะมาช่วยให้ไหลลื่นครับซึ่งมันต้องสไลด์ได้นะครับถ้าเกิดว่าใส่แล้วสไลด์ไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์เลยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะอ่ะลองดูกันนะครับว่าสไลด์ได้ไหม สไลด์ได้อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าเราเอาผ้าอะไรของเรามาเองมันสไลด์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่บนนี้เป็นแขนเสื้อนะครับดูนะครับ เนี่ยมันจะยากหน่อยคือมันได้มันได้ผมเคยสไลด์อยู่มันได้แต่ว่ามันจะยากหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหม อ่ะเอาติดดิ เนี่ยเห็นไหมคือมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้นะครับแสดงว่าเจ้าถุงมือตัวเนี้ยคงจะมีคุณสมบัติพิเศษครับนี่เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับตัวเส้นใยผ้าเนี่ยมันถักค่อนข้างถี่ครับและเป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับนี่เห็นไหม ตรงเนี้ยมันน่าจะทำให้การสัมผัสหน้าจอเราทำได้อย่างดีเยี่ยมกว่าแบบผ้าเสื้อผ้าธรรมดาทั่วไปของเรานะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับก็แค่เป็นที่ใส่นิ้วอย่างนี้แล้วเขาก็ให้มา2อันแค่นั้นเองครับ1คู่นี้ผมซื้อมาในราคา29 บาทครับตกเฉลี่ยนิ้วละ15 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งถ้าเกิดมันทำให้การเล่นเกมเราดีขึ้นแล้วก็แบบไม่ร้อนมือไม่ร้อนนิ้วแล้วสไลด์เล่นลื่นขึ้นมันก็โอเคครับกับราคาแค่30 บาทครับมันไม่ได้แพงมากเกินไปขนาดหลักร้อยอะไรอย่างนี้นะครับมาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันดูดีกว่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องใส่นิ้วไหนเดี๋ยวต้องลองใช้ตอนเล่นเลยเพราะผมก็ไม่รู้ว่าปกติคนเล่นผมใช้นิ้วไหนอะไรยังไงเหมือนกันนะครับนะโอเคไปดูกันมาครับตรงนี้ผมจะทดลองกับเกม Archero นะครับเกมนี้คือเกมที่ผมเล่นเป็นประจำเลยนะครับการเล่นเกมนี้ครับก็คือเราเดินอย่างเดียวก็คือต้องใช้นิ้วโป้งจิ้มมาที่โทรศัพท์ค่อนข้างนานครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเผื่อบางคนรู้จักนะครับนี่เห็นไหมมันเป็นตัวเดินอย่างนี้ถ้าเป็นปกติครับที่เราใช้นิ้วก็จะเดินอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องเดินอยู่อย่างนี้ตลอดครับต้องเดินหลบหลีกแล้วก็การยิงมันยิงอัตโนมัติไงครับตรงนี้พอเล่นนานๆครับเริ่มร้อนครับร้อนแล้วเริ่มฝืดครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นานบางทีเหงื่อออกบ้างอะไรอย่างนี้ครับนี่ลองดูครับว่าใช้นี้ เฮ้ยโอ้โหลื่นอ่ะลื่นนี่ เฮ้ย perfect เลยอ่ะสามารถกดได้ทุกครั้งไม่มีพลาดเลยครับถ้าเอาอย่างอื่นมาใช้บางทีมันยังกดไม่ค่อยติดนะครับอันนี้คือกดติดดูดิใช้ลื่นไม่ต่างกับมือเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมลองเล่นดูสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับมา นี่ลองดู เห็นไหมดูดิฮึบโอ้ยลื่นอ่ะชิวอ่ะ เนี่ยคือเกมเนี่ยมือเราต้องแบบอยู่วิ่งตลอดเพราะว่าจะมีศัตรูจะมาโจมตีเราตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยมันอย่างนี้เห็นไหมครับศัตรูจะวิ่งเข้ามาหาเราครับเนี่ยตรงเนี้ยคือมือเราจะไม่ได้ออกจากปุ่มนี้เลยครับมันจะแบบทั้งยิงมาทั้งวิ่งใส่แบบสารพัดเลยนะครับเนี่ยตัวจะสัมผัสแรกเราเล่นดูครับโอเคครับผ่านครับไม่ต่างจากมือเราเลยครับสัมผัสที่ลื่นไหลชิลมากและที่สำคัญคือไม่ร้อนครับไม่ร้อนแล้วก็แบบลื่นฟึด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 เลยไม่มีการฝืดเลยครับนี่โอ้โห perfect perfect แค่ชิ้นแรกก็แจ่มขนาดนี้แล้วครับเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ ชิ้นที่2ครับนี่คุ้นไหมครับเจ้าสิ่งนี้มาช่วยทำอะไรครับคล้ายๆกับชิ้นแรกนะครับมาช่วยเราในการเดินครับเพราะมันคือจอยสติ๊กที่นี่เห็นไหมครับเห็นไหม มันสามารถหมุนได้เพื่อให้การเดินมันไหลลื่นขึ้นนะครับเจ๋งมากเลยและตรงนี้ครับที่ผมเอามา2แบบครับเพราะมันแตกต่างกันครับนี่อันแรกนี่ครับก็เอาไว้หนีบกับโทรศัพท์นี้ครับปึ๊บเห็นไหมหนีบไปก็เพื่อเดินนี้ครับส่วนอันที่2ครับก็เป็นแบบแปะอย่างนี้เห็นไหม เฟียวครับซึ่งทั้ง2อันนะครับมันดีตรงที่สามารถยกได้ครับปึ๊บเห็นไหมเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะสไลด์อะไรตรงนี้แล้วก็สามารถยกขึ้นได้นี่ทั้ง2อันเลยเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหมยกขึ้นได้ครับโอ้โห perfect สุดยอดซึ่งทั้ง2ชิ้นนี้ผมซื้อมาในราคาเท่ากันครับ 35 บาทครับแตกต่างกันแค่ตรงวิธีการติดเท่านั้นเองครับอันนี้ต้องลองดูตอนทดลองใช้งานนะครับว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับเห็นเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างนี้ต่อไปต้องทดลองใช้งานครับเพราะต่อให้เฟี้ยวขนาดไหนถ้าใช้งานจริงแล้วมันไม่ดีเปล่าประโยชน์ครับเราไปทดลองใช้กันดูเลยครับมาทีนี้ผมทดลองกับเกมเดิมครับอาชิโร่นี่แหละครับมันมีความแตกต่างกันนิดนึงครับเนี่ยถ้าเป็นตัวคลิปหนีบแบบนี้ครับถ้าเป็นเกมที่แนวตั้งแบบนี้จะไม่สามารถเล่นได้ครับเพราะอะไรครับเพราะนี่ครับดูมันหนีบไม่ถึงเห็นไหม เฮ้ยมันก็ได้อ๋อเอ้ยได้เหมือนกันอ๋อใช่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 ลืมไปครับคือเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องเล่นแค่ตรงนี้เท่านั้นตรงนี้ตรงไหนก็ได้เราจับตรงไหนก็เล่นได้หมดเลยครับอ๋อถ้างั้นแปลว่าเราก็จะสามารถที่จะหนีบอย่างนี้ได้อ่ะหนีบต่ำๆหน่อย นี่ก็เล่นได้เหมือนกันครับ ได้อยู่เฮ้ยลื่นลื่นเหมือนกันเลยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะว่ามันอยู่ที่ปลายมากเกินไปอะมันอยู่ตรงกลางมันจะได้เคลื่อนที่ได้เยอะใช่ไหมครับพอนี้มันอยู่ตรงปลายเหมือนนิ้วเราจำกัดอยู่อย่างเงี้ยครับมันยากทางนี้ใช้ยากนะผมรู้สึกว่าหรือว่าต้องหนีบเงี้ย ก็พอได้อยู่ถ้าหนีบอย่างนี้ครับอันนี้เราอยู่แล้วแต่ต้องลองปรับดูนะครับถามว่าความลื่นไหมผมรู้สึกว่าการบังคับมันค่อนข้างยากกว่าแบบอันแรกนะครับอันแรกคือมันตามนิ้วเราจริงๆอ่ะอันนี้บางทีมันยังมีความหน่วงๆเล็กน้อยนะครับแบบว่าบางทีเราดันไปแรงแต่ว่าอ้าวมันไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีความแบบนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูดีกว่านะครับลองเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงถ้าแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นแบบตัวจุ๊บอย่างนี้ครับก็คือเราติดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมก็ติดแนวไหนดีแนวนี้แล้วกันเนาะ โอ้แต่มันก็บังหน้าจอต้องติดข้างล่างนี่แหละเนาะเฮ้ยไปโดนปุ่มนั้นเฮ้ยโอ้โหติดนี่ชึบโอเคลองเล่นดูนะครับเอาลองเปิดก่อนมากดมันกดไม่ได้นี่เราใช่ต้องเปิดแล้วก็กดปุ๊บลองเล่นดูครับ ชึบปุ๊บ คล้ายๆกันเลยมันแบบหน่วงๆแปลกๆอะหรือว่าผมไม่ชินเองโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วคือถ้าเป็นใช้นิ้วเมื่อกี้มันคล่องกว่าตรงนี้มันมีข้อจำกัดเล็กน้อยเหมือนบางทีเวลาเราดันซ้ายอย่างเงี้ยจากที่มันควรจะดันซ้ายไปสุดมันก็มันไม่ยอมไปครับมันแบบนิดนึงเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเวลาเอาเนี่ยดูกดเข้าโฆษณาเฉยเลยครับไม่ได้อยากจะกดเลยนะครับคือมันเนี่ยเราต้องพยายามต้องเปิดปิดต้องเปิดปิดบ่อยๆครับตรงนี้จะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเกมแบบนี้ครับมันอาจจะเหมาะกับเกมแบบแนวเดินยิงเยอะๆอะไรอย่างนั้นซะมากกว่าแบบว่าเล่นยาวๆนะครับไม่ได้ว่าที่จะต้องแบบเข้าออกเข้าออกเป็นประจำอย่างนี้เนาะเนี่ยค่อนข้างบังหน้าจอเห็นไหมครับกินไปแบบประมาณ1 ใน 3ของหน้าจอเลยซึ่งบางที เกมแบบอย่างเงี้ยมันต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะครับแบบนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับเนี่ยครับชิ้นที่2ก็เป็นประมาณนี้นะครับอยู่ที่ประเภทของเกมครับลองเลือกใช้กันดูได้นะครับ ชิ้นที่3ครับนี่มาเป็นแพ็คคู่แล้วครับเฮ้ยกล่องอะไรเนี่ยนี่มันกล่อง item ลับของ pubg เหรอครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ครับก็เป็นตัวต่อกับโทรศัพท์เหมือนกันนี่แหละครับมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับอันแรกก่อนเป็นใส่กล่องสวยงามครับนี่ว้าวดูแบบมียี่ห้อมีกล่องมีอะไรแบบ perfect มีวิธีการติดตั้งข้างในบอกด้วยแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดอะไรอย่างนี้ครับว้าว perfect เลยครับแกะดูฝั่งนั้นก่อนเลยนะปึ๊บนี่ครับเดาออกไหมครับว่ามันคืออะไรครับคือตัวยิงนั่นเองครับไอ้พวกเกมแบบแนวยิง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 อ่ะต้องใช้พวกนี้ครับเผื่อจะนึกภาพไม่ออกครับนี่มันติดอยู่ข้างบนนี่ครับแล้วเราก็กดยิงครับนี่จิ้ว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 แล้วก็แบบที่2ครับก็เป็นกดข้างหลังอย่างนี้ ครับซึ่งตรงนี้ถ้าคนเล่นเกมเป็นประจำน่าจะรู้นะครับ PUBG Free Fire Call of Duty อะไรก็ตามที่ต้องยิงเยอะการควบคุมมันยากนะบางทีเราเดินตรงนี้กดยิงตรงนี้เอาเปลี่ยนอาวุธตรงนี้โอ้โหมันลำบากครับแล้วมันมีให้ปุ่มเยอะแยะมากมายครับการมีตัวนี้มันต้องช่วยได้อย่างแน่นอนครับซึ่งไม่รู้นะครับว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าแล้วคุณภาพของมันจะดีมากขนาดไหนครับเพราะนี้ที่ผมซื้อมาราคาไม่แพงนะครับแบบแรกแบบถูกครับตรงนี้ครับนี่ตรงนี้คือตัวงานเขาก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับนี่ก็จะก้องแก้งก้องแก้งนิดนึงผมซื้อมาในราคา45 บาทครับอันนี้นะครับส่วนอันนี้แบบที่มันดูดีขึ้นมาหน่อยครับดูวัสดุที่มันดูดีขึ้นกว่าครับก็จะราคา105 บาทครับก็ไม่แพงนะครับต่างกันประมาณเท่าตัวแต่ถือว่าโอเคครับอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเกือบเกือบร้อยหรือร้อยเศษๆครับไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับมาทางนั้นเราไปทดลองใช้กันดูดีกว่าครับไปทดลองกับเกมยิงๆเลยดูว่าผมจะยิงกระจายขนาดไหนครับนี่ได้ตัวช่วยมาแล้วไปดูกันนี้ลองกับเกมยอดฮิตเลยครับ PUBG ครับซึ่งตรงนี้ผมลองใช้แบบอันแพงก่อนเลยนะครับอันที่105 บาทนะครับตรงนี้ผมดูแล้วน่าจะต้องใช้ควบคู่กับชิ้นที่2ด้วยแม่ครับใช่ไหมเพราะไม่งั้นการเดินตรงนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหแต่บังหมดหน้าจอแล้วแทบจะไม่เหลือที่บนหน้าจอแล้วเนี่ยครับตรงนี้นี่ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเลยนะครับตรงนี้ขั้นแรกน่าจะต้องปรับตั้งค่านิดหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันสามารถตั้งค่าได้ใช่ไหมครับว่าตัวยิงจะให้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย เห็นไหม นี่ตรงนี้ครับเราก็ต้องปรับนิดนึงว่านี้จะอยู่ตรงนี้ครับ มาเรามาลองเล่นกันดูครับดูครับการเคลื่อนไหวฮึบฮึบเห็นไหม เฮ้ยได้อยู่นะถือว่าโอเคเลยครับก็จริงซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้อยู่ที่การตั้งค่าของเราครับเราต้องเล็งให้ตรงครับเล็งไอ้ตัวที่ว่าจะยิงให้ตรงกับไอ้นี่ของเรานะครับเหมือนเราอยู่บนขวาบนตรงนั้นก็ต้องเล็งให้ตรงนะเฮ้ยโอเคครับดีมากเลยเดี๋ยวเราไปลองยิงดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเฮ้ยค่อนข้าง sensitive นะคือแบบแตะปุ๊บก็ไปแตะปุ๊บก็ไปอย่างนี้เลยอ่ะนี่ลองยิงดูนะครับนี่ เห็นไหม มันมีปัญหาเลยครับนี่ เห็นนะ ดูดิโอ้โห perfect ครับนี่เห็นไหม มันง่ายขึ้นเยอะครับถ้าเรายิงแบบธรรมดานี่ลำบากอะดูนี่ยิงง่ายเลยเห็นไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงทีนี้อีกอันนึงที่เป็นราคาถูกหน่อย45 บาทอันนี้เท่าที่ผมทดลองใช้ดูนะครับด้านหลังมันเป็นแบบว่าติดได้เลยอาจจะติดไปอย่างนี้ปุ๊บหรือว่าต้องปลดล็อกดันเพื่อล็อกอย่างนี้นะครับแต่พอใช้แล้วนะครับดูนะครับมันโยกเยกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอเวลากดแล้วมันโยกเยกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ค่อยแน่นได้สักเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะเป็นอยู่ที่โทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ค่อยดีมันกดไม่ค่อยแน่นเนี่ยเห็นไหมกดแล้วมันจะโยกเยกโยกเยกเนี่ยถ้าโยกเยกอย่างนี้นี่คือมีปัญหาเลยเพราะเล่นอยู่แล้วเอ้ากดจิ้มไม่ตรงนี่เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับไปไม่รอดเลยงามไส้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ตามราคาเนาะชิ้นนี้มันราคาถูกกว่ามันก็ตามนั้นนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะครับแต่ก็นั่นแหละก็ต้องใช้ควบคู่กับชิ้นที่2ด้วยเพื่อความไหลลื่นนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ละกันเนาะไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นต่อมาครับนี่ชิ้นเนี้ยผมแบบ proudly present ภูมิใจและเต็มใจนำเสนอมากๆครับโคตรของโคตรแห่งความตอบโจทย์เลยครับรูปมันอธิบายทุกอย่างแล้วผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วนะครับมันคือสายชาร์จโทรศัพท์ที่เก็บสายไปข้างหลังครับโอ้โห ทำไมต้องมีของสิ่งนี้ครับถ้าใครเคยเล่นเกมและชาร์จแบตไปด้วยจะเข้าใจครับอ่ะถ้าเป็นธรรมดาครับปึ๊บนั่นแหละแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่เราต้องจับไงเขาจะจับยังไงจะต้องค่อมเหรอต้องอย่างนี้ครับแล้วก็เสี่ยงต่อการไปโดนสายหักอีกครับไม่คุ้มเลยนะครับเนี่ยมีสายชาร์จตรงนี้ดูไหมครับผมใช้มา2ปีกว่าได้แล้วมั้งครับดูดิยังคงสภาพอยู่และผมรักษาดีมากครับถ้าเกิดผมมาเสียบทิ้งไว้แล้วเล่นเกมอย่างนี้นี่พังแน่นอนครับไม่ได้ครับผมเลยต้องหาของสิ่งนี้มาครับมันจะเป็นตัวที่เก็บสายไปข้างหลังโทรศัพท์ของเราครับเราก็จะสามารถจับเล่นได้เลยโดยสายชาร์จไปข้างหลังนี้ครับเป็นส่วนที่มือเราไม่โดนอยู่แล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดใครมันเป็นคนคิดครับตบมือให้เลยครับเนี่ย มาเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับตึ้ม เอาผิดด้านอีก นี่โอ้โหเฟี้ยวครับ เห็นไหม นี่ก็คือตรงนี้ที่ต่อกับตัวโทรศัพท์เราเห็นไหมครับมันก็จะแบบโค้งได้ครับนี่โค้งเพื่อมาต่อครับแล้วก็ไปข้างหลังโทรศัพท์เราครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวดูดจุ๊บครับเอาไว้ติดกับโทรศัพท์ครับสุดยอดเดี๋ยวผมแกะลองใช้ให้ดูเลยดีกว่าเนาะโอ้ สายยาวมากสายชาร์จนี่ 1.5 เมตรเลยนะครับนี่โอ้โหสายยาวเลยเป็นสายแข็งหนาด้วยนี่ตรงนี้ต้องดูรุ่นโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับสมัยนี้จริงๆมันเป็น USB Type C หมดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนซื้อให้เช็คให้ดีด้วยนะครับว่าโทรศัพท์เพื่อนๆเป็น USB แบบไหนครับเป็น Type C หรือเปล่าครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมัน Type C อยู่แล้วครับแต่เผื่อบางคนใช้รุ่นเก่าอยู่อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บแล้วเราก็ติดข้างหลังอย่างนี้ครับนี่ ปั๊บเห็นไหม ติดอยู่เลยอ้าวเฟี้ยวว่ะนี่ต่อไปแล้วก็เล่นเกมได้ครับนี่ดูเวลาผมเล่นเกมเห็นไหมมือจะไม่โดนเลยครับเห็นไหมนี่ สุดยอดโอ้โห ว้าวทีนี้ผมลองชาร์จดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเผื่อมันใช้ไม่ได้จริงขึ้นมาละงามไส้เลยนะครับอ่ะเสียบกับหัวชาร์จซัมซุงแล้วนี่แหละอ่ะมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปเสียบชาร์จดูนะครับ นี่ขึ้นครับเห็นไหมโอ้โหดีมากครับนี่ต่อไปแล้วก็สามารถเล่นเกมได้แบบสบายเลยเล่นไปชาร์จไปครับสุดยอดนี่แล้วดูครับนี่มีไฟขึ้นตรงนี้เป็นสีฟ้าๆเห็นไหมครับเปิดให้ดูนี่เห็นไหม เป็นไฟสีฟ้าๆขึ้นครับถ้าถอดออกนะไฟมันจะดับอยู่นะ ปุ๊บดับแล้วเห็นไหมโอ้โหเฟี้ยวครับเฟี้ยวนี่คนคิดนี่แบบจำมากจริงๆครับตั้งชื่อว่าอะไรดีสายชาร์จหลบหลีกมืออย่างนี้นะครับ <laughs> น่ารักดีนะครับอันนี้จะราคาสูงนิดนึงครับเพราะว่าตัวสายตัวอะไรมันคุณภาพดีครับราคา190 บาทครับ แต่ถ้าถามว่าคุณภาพคุ้มค่าไหมขอบอกเลยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นเกมเป็นประจำแล้วเจอปัญหานี้ก็สามารถซื้อตัวนี้มาแก้ได้ครับถ้ามันไม่ได้แบบหนักมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันแพงมากเกินไปเพื่อนๆไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้แบบเดิมไปก็ได้ครับแต่ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วการเล่นมือถือเราอ่ะไม่ควรที่จะชาร์จแบตไปเล่นไปครับเราควรจะต้องถอดออกเฮ้ยโหมีข้อเสียนิดนึงครับตรงนี้ถอดออกยากติดแน่นจังไอ้รูชาร์จผมมันเสียไหมเนี่ยเอ้ยโหแน่นมากครับ แน่นครับเจอข้อเสียหนึ่งข้อครับแน่นแน่นครับอุ้ยกลัวรูชาร์จเสียจังเลยเนี่ยเอากลับมาพูดต่อถึงเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วไม่ควรครับชาร์จไปเล่นไปครับเราควรชาร์จแบตให้เต็มเลยแล้วค่อยถอดออกมาแล้วเล่นอย่างนี้ครับมันจะปลอดภัยกว่านะครับการที่ชาร์จแบตไปเล่นไปมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับไม่ควรนะครับแต่ไงก็เผื่อฉุกเฉินจริงๆเผื่อบางทีกำลังเล่นอยู่แล้วแบบมันขาดตอนไม่ได้ไงก็ชาร์จไปก่อนชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับมีติดไว้ไม่เสียหายนะครับอันนี้สุดยอดเยี่ยมวู้ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ผมคิดว่าเจ๋งมากที่สุดในวันนี้นะครับได้แก่ พัมปะปะ ปะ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  โอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์เล่นเองก็ได้ครับยิงใส่ในโปรแกรมตัดต่อผมง่ายกว่าไหมเนี่ยเอาไหมครับ และชิ้นในวันนี้ได้แก่ โอ้ยช่างมันเถอะเสียเวลานี่ดูจากรูปก็น่าจะดูออกนะครับมันคือจอยสำหรับแบบเล่นเกมเลยอ่ะเหมือนจอย PlayStation จอย Xbox อย่างนั้นเลยครับเป็นตัวถืออย่างนี้เลยครับแต่ความพิเศษก็คือมีของในชิ้นที่2ติดมาให้ด้วยเนี่ยไอชิ้นที่2ที่เป็นหัวติดอย่างนี้ครับอันนี้มันอยู่ในตัวนี้เลยในจอยนี้เลยครับและที่สำคัญดูตรงนี้ครับสีฟ้าๆตรงนี้ครับรูปนี้ไม่ใช่ตกแต่งให้สวยนะครับนี่คือพัดลมครับโอ้โห นั่นแปลว่าอันนี้นี่มี3อย่างเลยครับ1จอยถือถนัดมือ2มีตัวกดยิงข้างบนและ3มีพัดลมระบายความร้อนครับต่อไปเราเล่นเกมไม่ต้องกลัวมือถือร้อนแล้วครับถ้าเราติดเจ้าสิ่งนี้เข้าไปครับ ตบมืออีกครั้งครับ สุดยอดจริงๆเลยครับคนคิดนี่แบบสุดยอดสุดยอดเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะสุดยอดขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับยังไม่ได้เห็นเลยของเหมือนกันผมปึ๊บ มาดูซิ ว้าวโอ้โหแพ็คมาโอ้โหดีดีแพ็คมาดีมากครับตัวนี้เป็นอะไรอ่ะสายชาร์จเหรอน่าจะเป็นสายชาร์จแน่เลยบอกแล้วครับใหม่สดๆดิ้งๆครับได้มาปุ๊บยังไม่ได้แกะเลยครับผมบอกแล้วแกะพร้อมกับเพื่อนๆนี่นะครับโอ้โห ว้าวเฮ้ยโคตรดูดีครับนี่แล้วข้างบนนี้มี4ปุ่มครับดูด้านหลังครับ นี่ อย่างเฟี้ยวครับนี่1 2 3 4ครับนี่โอ้โหโคตรดีครับบอกเลยอันนี้โคตรดีมากๆครับใครที่เล่นเกมแนวบู๊แบบวิ่งยิงกระจายอะไรอย่างนี้อันนี้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวครับดูดิดูการจับนะครับนี่เห็นไหม จับถนัดมือมากอ่ะและตัวเหนี่ยวไกข้างหลังอ่ะมันตำแหน่งนิ้วเราพอดีเลยเห็นไหมครับนี่2นิ้วชี้กับ2นิ้วกลางเห็นไหมครับนี่ แล้วก็นี่ครับสามารถยืดได้เพื่อจับโทรศัพท์ครับสุดยอดลองดูเลยดีกว่านี่ ลองใส่กับโทรศัพท์เราดู นี่เห็นไหม มันคือมันปรับขนาดได้ตามโทรศัพท์เราเลยโทรศัพท์เราจะใหญ่จะอะไรขนาดไหนก็ได้นี่ผมใส่เคสอยู่นะขนาดใส่เคสอยู่ยังใช้ได้เลยดูดิแต่ว่าตัวตรงนี้อาจจะยังไม่ลื่นครับก็ต้องใช้ควบคู่กับชิ้นแรกเนาะดูครับนี่เห็นไหมจับไปใช้กับชิ้นแรกนี่เลยหรือไม่ก็ใช้ควบคู่กับชิ้นที่2ครับนี่ชิ้นที่2ตรงนี้ครับก็จะเป็นแบบติดตรงนี้ก็ได้นะติดปุ๊บแล้วก็เล่นตรงนี้ อันนี้ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ครับในเมื่อเรามีหลายชิ้นเราสามารถเลือกใช้ควบคู่กันได้ครับหรือจะไม่ต้องใช้คู่อะไรกันเลยก็ได้นะก็จะใช้เปล่าๆเลยก็ได้นะครับแต่บางทีอาจจะไม่ถนัดยังไงก็ไม่รู้ต้องทดลองใช้กันดูอีกทีนะครับแต่ดูดิอย่างเฟี้ยวอ่ะ มางั้นเดี๋ยวเราเอ้ยยัง แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังเดี๋ยวมีอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหตั้งได้ด้วยนี่ตรงนี้ด้านหลังเปิดมามันมีที่ตั้งครับเราสามารถตั้งจอยไว้ได้นี่เป็นแบบเหมือนที่วางโทรศัพท์ไว้เรานั่งดูอะไรก็ได้ด้วยครับโอ้โหว้าวยอดอเนกประสงค์มากครับนี่แจ๋วซึ่งถ้าจะเปิดพัดลมตรงนี้น่าจะต้องเสียบกับ power bank นะครับหรือว่าชาร์จแบตกับไฟบ้านชาร์จแบตไฟบ้านน่าจะไม่โอเคเพราะว่าสายค่อนข้างเล็กครับน่าจะเสียบกับ power bank นะครับเสียบกับ power bank แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะรุงรังไปนิดนึงครับแต่ว่าแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วอ่ะไม่ต้องใช้พัดลมก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากใช้พัดลมด้วยก็อาจจะต้องเสียบกับ power bank นิดนึงครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ละเลยเรื่องการชาร์จแบตด้วยครับดูครับนี่ด้านข้างมีช่องครับสำหรับเสียบสายชาร์จได้ครับเห็นไหม สามารถเล่นไปชาร์จไปได้ครับซึ่งเขาทำให้ทั้งสองข้างเลยนี่ทั้งสองข้างมีหมดเลยเผื่อบางทีระวังโทรศัพท์กลับข้างอะไรอย่างนี้นะครับนี่ perfect ครับแล้วก็มาดูที่ให้อะไรมาตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นตัวปุ่มครับนี่เป็นตัวปุ่มตรงนี้ครับเป็นตัวปุ่มสำหรับเปลี่ยนตรงนี้ครับเผื่อบางทีใช้นานๆแล้วยางมันเสื่อมสภาพครับก็เปลี่ยนได้ครับสุดยอดมีอะไรมาให้ครับชิ้นนี้มันก็จะราคาแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปครับราคาพอๆกับชิ้นที่4เลยครับ199 บาทครับเฮ้ยโอเคเลยนะครับ199แบบมีพัดลมมีตัวด้ามจับมีการกดที่อย่างนี้โอเคเลยนะครับไอชิ้นที่3ที่เป็นจอยิงอย่างเดียวอ่ะก็40กับ100แล้วใช่ไหมอ่ะแล้วดูอันนี้199ครับสุดยอดมากเลยครับว้าวนั่นแหละเห็นเฟี้ยวๆอย่างนี้แล้วต้องไปทดลองใช้กันดูครับว่ามันจะลื่นขนาดไหนครับใช้งานคล่องแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับมาครับก็ยังอยู่กับเกม PUBG นี่แหละเอาเกมไม่แหละไม่ต้องไปไหนแล้วครับตรงนี้ครับข้อดีก็คือในการตั้งค่าตอนแรกเลยมันเราสามารถใส่ปุ๊บแล้วเราตั้งค่าได้เลยเนี่ยเรามองเห็นเลยว่าปุ่มจะลงตรงไหนใช่ไหมครับนี่แล้วเข้ามาตั้งค่าก่อนได้เลยครับจะง่ายมากๆเลยเหมือนอย่างไอชิ้นที่3เมื่อกี้กว่าจะตั้งค่าได้ครับแทบตายใช่ไหมครับอันนี้คือเรามองเห็นแล้วอยู่ตรงไหนครับเราสามารถลากปุ่มไปให้ตรงได้เลยครับสุดยอดไปละงั้นเดี๋ยวผมขอเซตให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ
2,000 years later.
มาเซตเรียบร้อยครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยนะครับเดี๋ยวเราโดดร่มแป๊บหนึ่งนี่ตรงนี้ผมก็เซตไว้พร้อมแล้วแล้วนี้เห็นไหมครับผมใช้ควบคู่กับชิ้นแรกสุดครับเพื่อให้ลื่นไหลครับ ลื่นไหลเวลาแบบเดินเวลาจะได้ flow หน่อยครับเดี๋ยวมาลองดูความไหลลื่นนะครับปึ๊บปึ๊บดูนะนี่ลองซูมปุ๊บนี่เห็นไหมซูมได้อยู่ยิงปุ้ม ถือว่าโอเคเลยครับนี่แน่นี่ จัดไปเห็นไหมครับถือว่าทำไม่ดีเลยนะครับเนี่ยดูนะครับผมซูมยิงเห็นไหม มันถนัดมือไงคือเราเล่นกับมือถนัดมากเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมว่า perfect เลยครับถือว่าผ่านเลยครับชิ้นนี้กับกระชับมือกดบังคับควบคุมได้อย่างเต็มที่อย่างได้อย่างใจครับสุดยอด perfect ครับเยี่ยมและต่อไปนี้ครับถ้าอยากจะเป็นเซียนเกมแบบผมต้องรู้จัก adapt ใช้อุปกรณ์หลายๆอย่างเข้าด้วยกันครับผมจะเอาทุกชิ้นมาติดเข้าในครั้งเดียวเลยซึ่งผลออกมาเป็นแบบนี้ครับ เป็นไงล่ะครับนี่ถ้าผมใช้เซตนี้ครับบอกเลยไม่มีใครเอาชนะผมได้ครับยังไงก็ชนะแน่นอนครับอุปกรณ์เสริมเพียบขนาดนี้ครับนี่แค่4อันนะครับยังไม่รวมจอยตรงนี้เลยเพราะมันเต็มแล้วไม่มีที่ใส่แล้วครับนี่ นี่ครับนี่เป็น pattern ที่สวยงามมากครับใครอยากจะเอาไปใช้ก็จัดไปเลยนะครับก๊อปปี้กันได้ครับดูโอ้โหไอ้บ้ามองไม่เห็นหน้าจอเนี่ยจะเล่นอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็เกินไปนะครับอันนี้หยอกนี่ขำๆนะครับ และทั้งหมดนี่นะครับก็คือ 5 ของใช้สุดเฟี้ยวในวันนี้ครับเพื่อนๆชอบชิ้นไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยครับส่วนตัวผมครับจริงๆแล้วมันควรจะเป็นตัวจอยตรงนี้เหมือนกันนะครับสายชาร์จนี่ก็เฟี้ยวจริงๆเฟี้ยวแทบทุกอันเลยนะครับแต่อันที่ผมคิดว่าเฟี้ยวมากที่สุดจริงๆในวิดีโอนี้และผมจะเก็บไว้ใช้จริงๆใช้แทบทุกวันเลยก็คืออันนี้ครับถุงมือนี่ครับผมรู้สึกว่ามันเล็กกระทัดรัดพกไปไหนก็ได้ใช้ได้ทุกโอกาสนะครับเหมือนอย่างไอ้ตัวจอยอย่างเงี้ยบางทีจะพกไปข้างนอกมันก็ลำบากใช่ไหมเราคงจะไม่พกจอยไปนั่งเล่นอยู่ตามป้ายรถเมล์อะไรอย่างนี้คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะครับเน้นเล่นในบ้านซะมากกว่านะครับแต่กับถุงมืออันนี้ครับเราสามารถพกไปเล่นได้ทุกที่ครับอันนี้คือผมเลือกจากความชอบส่วนตัวจากการใช้งานจริงๆนะครับผมว่าอันนี้คือดีที่สุดครับแต่ไม่ใช่ว่าอื่นไม่ดีนะครับทุกอันในวันนี้คือดีหมดครับช่วยให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นทั้งหมดเลยนะครับอย่าลืมเขียนบอกผมมานะครับว่าเพื่อนๆชอบชิ้นไหนมากที่สุดนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆเล่นเกมเก่งขึ้นนะครับมี gadget ที่ดีขึ้นมันก็ต้องเก่งขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆต้องไปหาซื้อนะครับไม่ต้องใช้อะไรโทรศัพท์เปล่าๆก็เล่นได้ครับมันอยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนครับอุปกรณ์พวกนี้เป็นแค่ตัวเสริมเฉยๆครับถ้าเพื่อนเล่นด้วยมือเปล่าแล้วเก่งนี่ผมว่ามันเฟี้ยวกว่าการใช้อุปกรณ์พวกนี้เยอะเลยนะครับเวลาไปโชว์เล่นข้างนอกเนี่ยเราเล่นอย่างเงี้ยมือเปล่าแล้วก็คิวได้เยอะแยะเลยคนอื่นใช้อุปกรณ์แล้วสู้ไม่ได้อย่างอะไรประมาณนี้นะครับการเล่นเกมอยู่ที่การฝึกฝนครับต่อให้อุปกรณ์เก่งมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่ฝึกก็เก่งไม่ได้อยู่ดีนะเนาะโอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ5อุปกรณ์สุดเจ๋งเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับเอาไปเลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลยครับผมมีหน้าที่มาแนะนำมาทดลองใช้ให้ดูนะครับดีไม่ดียังไงก็บอกต่อๆกันครับการหาซื้อก็ง่ายครับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์อยู่นี้เยอะแยะมากมายครับพิมพ์มาเลยครับจอยเกมมือถือมีเพียบมีหลายรูปแบบให้เลือกมีหลายราคาเลือกเอาตามที่ชอบได้เลยครับสุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ 55INFINITY ครับรวมถึง2ช่องของผมนะครับเนื่องมาจากอุปกรณ์เล่นเกมพวกนี้แน่นอนครับในช่อง PAPA แคสเกมครับผมจะต้องได้ใช้พวกนี้เพื่อเล่นเกมให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องหนึ่งช่องลูกสาวผมเจ้าจันทรานะครับอยากเห็นความน่ารักสดใสของลูกสาวผมเข้าไปกดติดตามได้นะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับเราดูว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูมาทดลองทำอะไรแปลกๆเอาอะไรไปฝังดินกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังไว้ไม่เสียใจแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับไปเล่นเกมต่อดีกว่าอุปกรณ์เยอะติดใจครับไปแล้วครับสวัสดีครับ